สบายดีสบายดีมืัอนี้บ่าวไส้สิมาสัมผัสสองสาวเนาะบ่าวไส้เด้ไปเห็นเฮือนเพิ่นเนาะมืัอนี้บ่าวไส้อดใจบ่ได้เนาะบ่าวไส้อยากมาสัมผัสเพิ่นแต่หลายมื้อแล้วพี่น้องแต่บ่มีโอกาสเนาะพี่น้องมืัอนี้บ่าวไส้มีโอกาสแล้วบ่าวไส้สิสัมผัสเนาะว่าไปเฮ็ดงานยังอยู่ประเทศไทยเนาะว่าเป็นหยังเฮือนเพิ่นคือหลังงามเนาะมื้อนี้บ่าวไส้สิมาสัมผัสสาวสาวหยังนะ จะไปดีน้องซื้ออะไรดีออรไรดีซาวดเสยแดงจะไปดีน้องซื้อเค็มเนาะมื่อนี้บรใส่สีมาถามสาวอออร์เดีก่อนเนาะออเฮ็ดย่างเกี่ยวกับย e ังอยู่ประเทศไทยเนาะนแมนนาอเห็นงานท้อนพักเนาะแบบท้อนพักพักทีไทยแบบเนี้ยอขเขาแจกับสิแบบท้อนแล้วก็แบบสางเป็นกิโลแมนบอเมาบอแมนมันจะเป็นงานเมาโอเจ้าเคยได้สูงสุดเท่าไหร่สูงสุดวันที่สูงสุดก็คือวันเราพันพันบาทนี่ แมนคืออยากเช็คพักมันดีอย่างเงี้ยโอ้โหพักก็ต้องได้แมนแมนสาวเข้มเคสขึ้นกันบ่แมนเฮ็ดงานเกี่ยวกับพักนกันบ่แมนโอ้โหได้ก็เฮ็ดได้ขึ้นกันนี่บ่ได้วันหนึ่งก็พันเดือนก็ได้แมนโอ้โหพี่น้องน้องนี่คือผู้สาวที่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะคันสมมติว่าบ้านเฮานี่คันถ้ามีงานแบบนี้สิดีบ่ ดีดแท่มันกับโบมี่เนาะแมนบานัน,นบ่มีเออแต่นมีงานนะมันสีค่อนข้างแบบเงืนเดือนตามมันเฮ่าอย่างไแมน<อ>มันเปรียบเทียบกันบ่ได้นะนี่มีคนขางบ้านคือบ้านข้าง,งบานเจ้านี่อิจฉาเจ้ายู่ไหตะกี้ตะก่อนเห็นเจ้าทุกแม่นบอแมนเิ่นมากบอหย่หยั้นแม่นบอละคน,นขางบ้านนะว่าเป็นยังจมเจ้าคือมาไปแต่ประเทศไทยเนาะนได้ยังจากประเทศไทยเนาะ บอกเพิ่นดูได้ยังจากประเทศไทยใช่ไหไปประเทศไทยเราแบบชวบ้าได้ชีวิตใหม่ก็ว,ว่าได้เพราะว่า,วาอย่างเช่นเฮาไปเฮาก็มีเงินเฮ็ดบ้าทอะไรนะอซื้อรถไปเนี่ยแมนแมนเขาเห็นบ้านเจ้าหลังงามๆตัวสร้างจักแสนน่ะหาแสนโอ้ได้จากประเทศเฮาหรือประเทศเพิ่นประเทศเพิ่นประเทศไทยเลยบ่แม่นเพราะว่าถ้าบ่ไปก็มันบ่ได้อยู่นี้ยเนาะแม่นเพราะว่าบ้านเฮามันก็คือบ้านเฮาแหละมันมันสิมีแบบ ในเศษแบบไทยมีงานมันก็สิอยู่ในแบบว่าเงินเดือนตามโอ้พ่อใช่บ่กินเนาะอือนั่นแหละแะคนที่เคยเบ่าเจ้าเนี่ยบัดนี้เจ้าได้บ้านนี้เขาเคยเบ่าวเจี๋ย่บ่ไม่แต่เขาสิบแบไปอีกในมุมนึ่งว่ายังเป่นแบบเออไปกรุงเทพแบบไปหาเงินบ่หรือไปเฮ็ดอีหยังามอะไรนี่มันก็แล้วแต่คนสิมองเห็นว่าเจ้าได้เงื่อนงังซี่บ่มีรถทีจังซี่เนาะรถมอเตอร์ไซค์รถไทยหน้าเจ้าได้เนาะ กระชีบเบาอีกมุมนึงแม่นพอคนเัามันต้องเมืองไล่มุ่งกะเขากะห้างเขาเจ้าอะไรเนาะแม่กระชีบเบาแบบนี้กะแล้วแต่เข้าเจว่าทางน้ำปลาเข้าอะไรกะไม่แต่อยากเบายังก็ะเบาไปเนาะคือเซาเข็มนี่จะพุ่มใจบ่พุ่มใจพุ่มใจบ่ไปเี็นงานหน่อยทีนะพุ่มใจกับชิบ้าคนเบาคือเซาเอะไรดีเจ้ากะชิเครียดดีบอแบบนี้เครียดโอ้เพราะว่าก็จะมาดูถูกเขาเนาะแม่นบัดสุดท้ายเข้าไปกรุงเทพให้ดีดดีดีมัดสุดท้ายนี่ ก็เจ้าบ่อกะบอกเวราเฮาเนาะเพราะว่าเฮาได้ดีกว่าก็เจ้าได้เงินเจ้านี่สร้างแี่เชนเกือบแปดแสนหนึ่นบอกนี่คือหันซาวส์เข็มนี่เฮือนหลังบักไงพี่น้องเดี๋ยวบอใส่สิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเนาะเอ้าหลายๆคนคือก็เจ้าว่าไปเฮ็ดทำงานว่าเป็นงานอยู่ประเทศไทยไปเฮ็นยังนะก็เจ้าดูถูกเฮาว่าไปเป็นขีดขาไทยอย่างนี้นะคนไทยแม่นคว่ำก็เจ้าว่าอยู่บอกจุ่มเจ้าไปบ่แม่น แต่สําหรับน้องไปน้องชิวซึ่งว่าแบบเขาก็แบบเหมือนเห่าเขากันับเือได้เขาก็เรียกพี่บ่เคยเรียกว่าขี้คาได้แบบเขาก็บค้ยซึกว่าเออเขากับมาหาเงินอียังแบบนี้เข,เขาคิดแบบนี้บ่แมน<า>แต่มันกับแบบแต่ถ้าเหมือนคนอื่นว้าว่าเขาดูว่าขี้คามันกะเป็นบางคนมัน,าน,านามน<อ>าร่วมบางคนเขาก็สีดีโอ,โอชุนไงบ่ใช่เดี๋ยไปสัมผัสเขาจะบ่คออเ,คเคยเรียกนะขี้คาบันดยกสมัยแล้วเนาะแมนม,มันเรีวยกว่ามันบ่มีแล้ว แต่คนเฮาบางคนพ่เขาใจนะว่าเฮาไปทํางานเป็นขีขานคนไทยนี่นะเจ้าคิดมุมองมอ่งจังไ๋มันแมนอยู่บ่ยบ่แต่สําหรับมุมงมองเ้อะคือบอ่แมนย่างเช่นอนองไปก็บแบบเขาก็ดีเด้อยอืม้อจาก็ดีเขา,าเ่เคยเรียกว่าเอ้มาหาเงินเป็นขีขาหรือเป็นอยียงแบบเขาเ่าเคยบาเจ้าหนายจังไ๋บ่เขาเคยได่งเนบ่ว่าเจ้านนยาอื่นเจ้าว่าขีขามารับตังเจ้าคือเคยนบ่โอ้เขาจะสิวบามวนเน้ ก็คือหอกจาน้องอรดีองสินบ่าม,มารับตังเงินเดือนออกแล้วสินาะมแม่โอ้ผี่น้องเนาะแต่คนเหานี่เป็นอยังคือมักเบาให้กันเนาะนชนใหญ่ไม่แต่คนบานเห่าเองคนเล่านี่แหละบุหรี่กันเองเนาะแม่เขาจะม,มักบุหรี่ชอบอีสากันบันเห่าเนาะคนไทยอสาเออานเฮ่าด้ดีแน่ฝพัดบอกไปมุมอื่นเจ้าเอา้าจุว่าเจ้ากล้าพูดบ่ว่าเออบ้านเห่านี่เป็นเขตเพียงบันเกิดแต่ประเทศไทย เปลี่ยนชีวิตให้พวกเจ้าเจ้า,จากล้าว่าปูดเต็มปาก,กาว่ากล่าวเพราะว่าถ้าอยู่บ้านเท่าท้าว่าได้บพ่มันก็ได้แต่มันบ่กุ้ม,มแต่ถ้าเข้าไปนั่นน่ะเขาก็มีแบบเออกุ้มพ่อกุ้มแม่แบบสร้างบ้านให้พ่อแม่อย่างเช่นแบบมียังกระซอยเรือเพินได้อ๋อเพราะว่าเขามีเงินเดือนเนาะแต่ก็บ่ได้รู้ว่าเออบ้านเทามันมีมียังเลยแต่ว่าเฮ้าแับมันบ่พอได้เนาะแต่มันกับพอได้อย่างเช่นแบบชีวิตไหมเ้าต้องไปบานเขา ขาแรกมันจีแพรงกว่าอเอากระจีใดมีแบบเออใสยเรือขอบขั้วใดนิงยามจจำเป็นแมนอ๋อเนี่ยคือจากปากอรดีเนาะสมมติว่าเส้าไขด่ดิเออเส้าเข็มอ,มอ,มอมืสิ่งที่เจ้าพ่อใจบอกไปกรุงเทพงานอู่ประเทศไทยนพ่อใจว่าสิ่งที่พ่อใจ,อใจสิ่งที่ได้ยังได้บ้านได้บ้านได้รถออเนี่ยคือว่าพุมพ่มใจสิ่งที่เฮ้าทําได้เนี่ยคือว่าเฮ้าพุ่มใจเลยเนาะแมนอาจคนฉีว่ามุมมองเฮ้าบุดีกัลเต แต่เฮาเ่ฮ no? หดทังทีดีเนาะทังที่ดีนคือจะอาจสิว่าบกเก่งพี่น้องเนะาะถามาความขยันนี่สาวเสดแดงนี่ชุดยอนพี่น้องความประหยัดเฮาสมมติว่าความกินควมำยังเฮ้าด้ฮะความเฮ้าประหยัดอยู่่นเฮ้าเพิเฮ้าใส่ใจรายบ่แต่ถ้ามนจาเป็นมันก็ใช่แต่เฮาต้องคิดว่าเออเฮ้ามาอยู่บ้านเขาอเขาต้องอยากได้แบบยางเช่นวาเออเฮ้ามาบ้านเมืองคนอื่นเฮาต้องอยากเก็บอยากซางอืมอืๆออือเฮาก็ต้องอดอ้อมบางครั้งประหยัดแมนประหยัด กัดจิเที่ยวเขาซีเว,ว,เนว่นกับุ่ได้แน่นอะเพราะว่าชีเว่นกองแพงเนาะงาก็ต้องแบบคิดไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าควอมกินสื่อข่าวที่นาํานวันหนึ่งจะเบิร์ดบ,บอกหอด์ดลอยบาทแต่ว่าเราลอยนะ่ะมันก็ชีเบิร์ดโอ้ก็ถือว่าโอเคได้นาะแม่ไอฉันทาไปเห็นง,งานเขาได้หาหัลอยกินลอยนึงโอ้เรือหาลอยพี่น้องเรือหาเงินเก็บหาลอยเรือเต็มเต็มเนาะแม่ป้าถเนาะนี่คือทํางานอยู่จังไรนะ ส,วน,สวนพักลาบาชบร,บบรีต่างจังหวัดของกรุงเทพเนาะนเอาสมมติว่าฝากถึงคนที่อิศฉาว่าเออที่ว่าเฮาเคยจนที่สุดในหมู่บ้านแต่เฮาฟิกชีวิตย้อนประเทศไทยเนาะฝากขอบคุณจากให้ประเทศไทยนะว่าได้ยังจากประเทศไทยให้อลเรดีฝากด้วยอยากฝากขอบคุณเนาะประเทศไทยท,ยที่ให้น้องมีชีวิตไม่ย่างเป่นแบบ <N orm at> น้องบ่เคยมี่น้องก็มีน้องบ่เคยได้น้องก็ได้แล้วขอบคุณประเทศเขาประเทศไทยเนาะ <N an> ที่ให้ชีวิตพวกเจ้า <Man. S 1> ที่มีบ้านมีรถคีบ้าน <N an> ให้พ่อเม่แบบสบายดีขึ้นเนาะ <Man. S 1> มหยทุกขึ้นตะกี้มหยจนขึ้นตะกี้จากคนที่เคยขอเข้ากินเนาะพี่น้องทุกวันนี้จนได้คลายเข้าเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสาวสองสาวนี่พี่น้องที่เพิ่นไปทํางานที่ประเทศไทยได้จอนประเทศไทย บอด้เป็นไปขี้ขากระจอยดิบอบอด้เป็นขี้ขาเขาจะบุ้ค้ลว่าเป็นขี้ขาแต่เขาจะสิแบบเขาจะสิอบอุ่นเขาจะสิวัาดีได้โอ้เน็กเทคแค่เ้ากันเนาะเมนเขาเจาะกับสิใส่ใจว่าเออเขาก็สิคิดว่าข้ามาอยู่บ้านเมืองเขาอย่างไรไหมข้าก็ท่อเนาะสมมติว่าข้าวกรท่อตัวดีบอเบนข้าก็องบอด้ว่าไปลำหนาลำเซนกระจ้าเนาะกระจ้าก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเนาะเมนเขาเจาะกัสิดีนะโอ้ นี่แหละพี่น้องคนไทยที่่าดีนะพ่นก็ดีได้เจ้าน้ยเพก่้นก็เพ่นกรบ่าได้ใจ้ายแต่ว่าย้อนว่าเขาทำผิดเนาะเมนพาเขาทำผิดเขาเนี่ยแบบตักเตือนอย่างเช่นแบบเออเขาเห็นงานแบบละเอียดบริละเอียดแบบนี้เขาจะสิบอกอะแบบเห็นให้มันดีขึ้นเขาสีค่อยบอกค่อยสอนเขาสิบอกเขาสิบอกว่าดูถูกว่าเออมามนอะไมาเป็นขี้คายอย่างเช่นแบบเออเป็นขี้คายคือเขาเจ้าเคยว่าคนไทยเรียกว่าขี้คายมันคือสิบ่มีเนาะ มีแต่มีแต่บ้านเฮ้านี่ยแหะคนเฮ้าเนี่ยข้างบ้านเฮ้านี่แหละอิจฉาอืมเพาว่าเห็นเฮ้าดีดีๆก็เบาไปไล่ต่างเห็นเฮ้าทุกเฮ้าปฏิบัยิเฮ้าอีกเนาะนี่แหละคนบ้านเฮ้าเนี่บ่บ่ถือกันกะคว่ำยิ่งฉี่แหละบ่ถือกันกะบ่พอใจกะขึ้นยงฉี่แหละคันนี้พอใจกะขึ้นต้องเบาเออแบบซุบซิบซุบซิบซุบซิบปากเออแต่เฮาก็หามเขาเจ้าก็ได้เนาะยังเช่นเออเขาอยากว่าแบบ ยังแบบยังก็บอกไปแต่ขตา้าวเราต้องใส่ใจยังไรเอาสมมติฝากคนที่อยากไปประเทศไทยสมมตินะว่วกเรา่เคยไปเนี่ยให้เจ้าอริรีฝากดูว่าไปละเหตุแนะนาแบบใดไปอยู่ประเทศไทยเา้าะอาะสิฝากถึื่อคนที่แบบอยากไปประเทศไทยเนาะแบบเออการที่เข้าไปข็าวต้องไปขิดเมื่อที่คนอื่นเขา,าว่าไปไปเป็นขี้คาเจา้านายดา่าเจ้าน้าว่าเขาแค่ตักเตือนและซีซ้อนเขแต่เฮ้าน่ะตั้งใจเหตุง,งานใส่ใจกับทุกเรื่องมาแบบเื่นเช่นแบบ การงานให้มันละเอียดอย่างเงี้ยไปเลยนะมันก็สิดีอย่าไปฟังคำพูดที่เขาอิจฉาออถือว่าบอดีเนาะแมนฮะบอใไซกะนั่นแหละชีวิตของสองสาวคือว่าเดี๋ยวบอใไซสู้เฮื่อนขึ้นเนาะคือจังสาวเสือแดงหีืสาวเข็มเนาะบอดสิเอาเฮื่อนขึ้นนะอาจจะสาวออร์ดีอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะแต่หาเซนบาทอย่าเงี้ยแปดเซนบาทเนาะแต่ละหลังโอ้งามๆพี่น้องเนาะเอาบอใไซกับสองสาวนี่สิจบคลิปมาเพียงเท่นี้เนาะคลิปหน้าจังพอหรือว่า ผู้ใดสนใจสาวเสือแดงเสือขาวออรดีกับสาวเข็มเนาะทักหาเบาไส้ได้เนาะลังไม่เบาไส้สิเป็นสื่อกลางไห้เนาะผู้สาวสีโบตีทพี่น้องว่าผู้เบาไส้มบตี้บตี้มันบอกนั่นแหละพี่น้องเบาไส้ก็อจากไดคกากาแฟนเนะ่ยออาบัตชิบบาทเบา,บาไส้สิโคฟิทเขาไลลไห้เนาะพี่น้องเนาะเอา้าคลิปหน้าจังพอกันรึเป่า ชอบสองสาวเนี่ยก็ไล่ก็แช่ให้เพินไนเดอ้อพี่น้องเนาะให้เป็นมีสี่เสียงเนี่ยาวเข็มเนี่ยก็เพิ่งเคยเขากองจักเทื่อขังแรกเนาะออลิอาจจีเคยเขากองบ่ใช่แลยเนาะแต่ว่ามีม่มอนี่บ่ใช่ถามละเอียดทุกอย่างเนาะเอ๋อคลิปหน้าเจะพบกันสบายดี